ฏิ อันนี้เป็นกุฏิสงฆ์ <laughs> พยายามทำให้มันเป็นให้มันมี ฟีลลิ่งความเป็นวัด เพราะเราเคยเป็นพระมาก่อน เราจะเสพติดการแบบ การแบบการมีพื้นที่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย พื้นที่กว้างๆมีต้นไม้มีอะไรมีสระน้ำมีเขตอภัยทาน อะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบ ฟีลลิ่ง วู้ใหญ่มาก ทุกคน ก่อผนังแล้วใช่ค่ะใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆเลย ใหญ่ค่ะใหญ่อยู่ บวชไปทั้งหมดสิบแปดปีค่ะ บวชไปทั้งหมดสิบแปดปี นี่ นี่อันนี้มุมข้างค่ะหน้าบ้านจะหันมาทางนี้หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก หน้าบ้านจะหันไปทางทิศตะวันออกนะคะไม่ได้ไม่ได้หัน ไม่ได้หันไปทางทางทางนู้น หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก อืม เดิน ฝนไม่ตกก็ดีค่ะทุกคนมันไม่แฉะโอ้ไม่งั้นแฉะ ไม่งั้นแฉะมากเลยตรงนี้แฉะไปหมดไม่ไหว ติด เดินแล้วดินก็ติดรองเท้า อืม น่าอยู่มากขอบคุณค่ะกว้างขวางใหญ่โต กว้างขวางใหญ่โต เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องถมดินอีกยังยัง ถม ยังถมแค่นี้ไม่ได้นะคะทุกคน เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวต้องถมอีกมันต่ำต้องถมให้มันเสมอกันตอนนี้มันยังต่ำอยู่โซนตรงนี้มันต่ำตรงนี้ต่ำ มันต่ำตรงไหนพื้นที่ไหนต่ำเราก็ต้อง เราก็ต้องถมอีก เนี่ยขนาดเดินยังไม่ถึงหน้าบ้านเลย เหนื่อยละ กำแพงหมดไปสี่ล้านนะคะกำแพงหมดไปสี่ล้านบาท ทั้งหมดเลย แต่ก็โอเคสมราคาดูดีทุกคน นี่ บ้านไม่ต้องอะไรมากค่ะ บ้านไม่ต้องอะไรมากจ้า ทรงเรียบง่ายเรียบง่ายให้มันดูแบบให้มันดูเรียบหรูพอให้มันดูแบบมีความเรียบหรูไม่ได้ต้องการอะไรตรงข้างหลังอ่ะมันยังเดี๋ยวมันยังมีหลังคาอีกมันจะสวยอีกมันจะมีหลังคาเล่นระดับหลังคาตรงครัว มันจะมีหลังคาตรงครัว ตอนนี้เขายังไม่ได้ทำหลังคาครัว มันก็เลยดูแปลกๆไอ้ที่ยื่นออกมา ไอ้ที่ยื่นออกมาค่ะ ยังไม่ได้ทำหลังคาห้องครัวมันก็เลยยังดูแปลกๆมันดูแบบเอ๊ะอะไร เอ๊ะอะไรยื่นออกมาตรงนี้ที่จริงมันคือหลังคามันคือห้องครัวค่ะเดี๋ยวมันจะมีหลังคา slope มาอีกระดับหนึ่งไล่เล่นระดับจากหลังคาข้างบนแล้วก็มีหลังคา หลังคาอีก step หนึ่งจะสวย แต่นี้ยังไม่ได้ทำเขายังไม่ได้ขึ้นโครงหลังคาห้องครัว เดี๋ยวเอ่อ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้นเดือนนี้หลังคามาแล้วค่ะไอ้ที่คันถามว่าทำไมไม่มุงหลังคาก่อนก็คือเขารอเฉยๆเพราะว่าหลังคาดิฉันเป็นกระเบื้องดินเผาค่ะของ เอส ซี จี เป็นกระเบื้องดินเผาอย่างดีแข็งแรงทนทานอยู่ไปเถอะ ยี่สิบสามสิบปีดิฉันอาจจะตายแล้วก็ได้ ดิฉันอาจจะตายแล้วก็ได้ แต่ถ้าดิฉันตายแล้วก็ ถ้ามีลูกนะถ้าคิดว่าจะทำอยู่จะอุ้มบุญอยู่จะมีหรือไม่มีสุดแล้วแต่วาสนาถ้าไม่มีก็ ใครเป็นลูกเป็นหลานก็ดูไปอะไรไป ก็ช่วยรักษาด้วยแล้วกันไม่หวงนะคะ ไม่หวงเลยถ้าวันหนึ่งตายไปอ่ะขอแค่อย่า อย่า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 ทำลาย ถ้าลูกหลานอยู่ให้อยู่หมดเลยไม่หวงนะ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งตายไปอ่ะ ถ้าเป็นลูกเป็นหลานนะเป็นลูกเป็นหลานในไส้นะ ก็ จะอยู่จะทำกินต่อไปไม่หวงเลย แต่ว่าอย่าขายอย่าอะไรเพราะไม่งั้นเดี๋ยวดิฉันจะสาบไว้ ดิฉันจะเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะดิฉันจะสาบ <laughs> ดิฉันจะสาบไว้ กูจะสาบมึงถ้ามึงแบบ ถ้ามึงแบบ ทำลายสิ่งที่กูหามาสร้างมากูจะสาบให้มึงแบบ มีอันเป็นไปเจ็ดชั่วโคตรนับจากนี้ ทำมาหากินไม่ขึ้นต้องมีอันเป็นไปอยู่ไม่เป็นสุข <laughs> เดี๋ยวกูจะกูจะทำเหมือนปราสาทนครวัดเลยกูจะสาบไว้ กูจะเขียนคำสาปไว้ถ้ามึงล้างผลาญสมบัติกูกูจะเขียนคำสาปไว้ <laughs> เอา ไม่ถ้าอยู่แล้วแบบดูแลดีอ่าถ้าสมมติว่าอยู่แล้วแบบดูแลดีทำให้มันเจริญยิ่งขึ้นช่วยกันรักษา ใช้เป็นที่ทำมาหากินได้ให้อยู่ไปเลยจะมีแต่ความรุ่งเรืองรุ่งเรืองไม่ได้สาก็อวยพรด้วยไม่ใช่สาบอย่างเดียวอวยพรด้วย ถ้าอยู่แล้ว ถ้าอยู่แล้วแบบ ทำมาหากินอะไรอย่างนี้ทำมาหากินสุจริตไม่คิดขายสมบัติไม่คิดอะไรนะ มีแบบมีใจเป็นกุศลนะทำให้มันดียิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไปช่วยกันดูแลทำให้มันเป็นที่อยู่ที่ทำมาหากินสืบต่อไปก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แต่ถ้า ต่อไปแล้วก็ ล้างผลาญสมบัติก็ขอให้มีแต่ความล่มจม ไปตั้งแหละตลอดไปชั่วกาลประวัติศาสตร์ <laughs> <laughs> เดี๋ยวต้องเขียนใส่เดี๋ยวต้องเขียนใส่ศิลาแลงไว้ <laughs> สรุปไม่มีใครกล้าอยู่ค่ะสรุปไม่มีใครกล้าอยู่ <laughs> ทุกคนฝากกดติดตามด้วยเออก่อสวยไหมแม่แดงนี่เห็นเปล่า แม่แดงนี่ ดูเขาก่ออิฐสิ ดูเขาก่ออิฐสิ เนี่ยเออ นะคะไม่ใช่บรรลัยการช่างนะเออ ไม่ใช่บรรลัยการช่างนะอันนี้เขาก่อดีจริง <laughs> ก่อดีทำดีเห็นปะ ฝีมือช่างฝีมือเนี่ยเป๊ะเลยยังกับเอาไม้บรรทัดวัด ทุกคนดูสิ นี่ยังกับเอาไม้บรรทัดวัด เป๊ะเนี่ยเขามีเชือกนี่ไงไอ้สีเขียวๆนี่ไง เขามีเชือกมีอะไร เออเนาะงานละเอียดเนาะ เนี่ยถ้าเราแบบเออมาตรวจบ้านมาอะไรแล้วเราเห็นบ้านเราเป็นแบบเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออชื่นใจไอ้ที่จ้างเขาทำอะไรทำเขาแบบเออมีแต่คนชมว่าก่ออิฐสวยมาก ก่อสองชั้นด้วยนะคะไม่ได้ก่อชั้นเดียว นี่ก่อสองชั้นกันความร้อนได้ดีมากนี่ก่อสองชั้นก่อนอกก่อใน แต่เวลาฉาบมันก็จะฉาบได้แค่หน้าเดียว ก็คือฉาบหน้านี้แล้วก็ฉาบหน้านู้นตรงกลางไม่ได้ฉาบ แล้วเดี๋ยวช่องเดี๋ยวเดี๋ยวห้องนอนห้องนอนนี้ใส่ที่ใส่แผ่นกันความร้อนอีกกับแผ่นเก็บเสียง เดี๋ยวจะมีแผ่นใส่อีกค่ะตรงกลาง เฉพาะแค่เฉพาะห้องนอนสองห้องห้องแม่กับห้องดิฉันข้างบน จะมีแผ่นเก็บเสียงด้วยเพราะว่า ดิฉันแบบ เวลานอนอะอยากนอนแบบไม่แบบไม่มีอะไรรบกวน ไม่มีเสียงไม่มีอะไรรบกวนอยากให้มันเก็บเสียง เวลาเราเข้าห้องนอนก็คือเวลาที่เราอยากพักผ่อนแล้ว เวลาที่เราแบบอยากพักผ่อนแล้ว ใช่ค่ะก็นี่ไงมันก็ถึงมันก็ถึงเก้าล้านสิบล้านมันก็สมราคาเขาแล้วเพราะว่า ดิฉันเลือกวัสดุเกรดดีบางคนจะคิดว่าเฮ้ยบ้านหลังแค่นี้ราคามันก็ไม่น่าจะถึงเก้าล้านสิบล้านนะ อ่าโอเคมันไม่ได้อาจจะไม่ได้ดูใหญ่เหมือนแบบบางคนน่ะเขาสี่ห้าล้านนะเขาได้แบบบ้านอย่างกับคฤหาสน์เลยนะอีบ้านเดี๋ยวนี้ใช้ยิ่งใช้อิฐมวลเบา แล้วก็แบบเน้นแค่แค่รูปทรงดูแบบหรูหราแต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานไม่ได้อ่ะสี่ห้าล้านก็สร้างได้แล้วห้าล้านก็ได้แล้ว ใหญ่โตแต่ว่าของดิฉันก็คือเน้นใหญ่ด้วยแล้วก็ เน้นแบบมาตรฐานด้วย แบบมาตรฐานด้วย ไม่เอาแบบชุยๆไม่เอาเหล็กเหล็กอะไรขอแบบ มาตรฐานหมดเนี่ยไอแบบ อะไรนะคานเอยอะไรเอยใดๆเอย ต้องแบบความหนาต้องได้อะไรต้องได้ อืมนะคะก็ นี่ วันลบอาร์คิเทคนะคะที่ฉันทำกับวันลบอาร์คิเทค ใช่อิฐสองชั้นก็คูณสองไป ก็เนี่ยอิฐนี่แล้วอิฐก้อนเล็กด้วยนะไม่ใช่อิฐก้อนใหญ่นะ อิฐก้อนเล็กด้วยนี่ นี่ อิฐก้อนเล็กอิฐแดงอิฐก้อนเล็ก ไม่ใช่อิฐก้อนใหญ่นะอิฐก้อนเล็ก คนก่อก็ต้องใช้ความอดทนเยอะแต่ถือว่าเขาก่อเร็วนะทุกคนเขาก่อเร็วนะคะ เขาก่อเร็วนะดิฉันรู้สึก ฝีมืออยู่อันนี้เป็นห้อง ตรงนี้เป็นห้อง นั่งเล่น ห้องนั่งเล่นค่ะห้องรับแขกชั้นล่าง รับแขกที่ แขกที่แบบสนิทกัน ก็จะรับแขกชั้นล่างนี้ ทนทานดีบ้านสร้างอิฐมอญหายากแล้ว เออให้บ้านดิฉันอนุรักษ์เป็นเป็นอีกบ้านหนึ่งที่ยังอนุรักษ์อยู่ก็แล้วกันนะคะ เออ ใช่เนี่ยข้อดีของการสร้างบ้านเองก็คือเราอยากได้อะไรแบบไหนต่อเติมอะไรเราก็สามารถอันนี้ได้ นะคะถ้าซื้อบ้านในโครงการมันก็จะแบบสำเร็จรูปอะ สำเร็จรูปถ้าเราซื้อบ้านแบบในโครงการนะนะคะ มันก็จะเป็นแบบบ้านสำเร็จรูปมันก็จะไม่สามารถแบบ ชี้สั่งได้ว่าขออันนู้นขอแบบนู้นอันนี้ขอแบบนี้ แต่บ้านดิฉันต่อให้ไม่ได้ใช้อิฐแดงก็ไม่ร้อนหรอกค่ะไม่ร้อนหรอก เพราะว่ามันโปร่ง มันโปร่งมากมันอยู่สูงค่ะมัน ลมมันโกรกดีแล้วต้นไม้ก็มีดิฉันวางผังบ้านไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ดิฉันวางผังบ้านไว้เรียบร้อยหมดแล้วดิฉันมีต้นมงต้นไม้ของดิฉัน เออถ้าแขกไม่สนิทก็ นู่นนะคะรับเดี๋ยวรับตรงเสาไฟ <laughs> พูดเล่นเดี๋ยวมีคาเฟ่ถ้าแบบคนที่แบบไม่รู้ไม่ได้รู้จักกันมาคุยธุระคุยอะไรก็ดิฉันรับที่คาเฟ่คาเฟ่จะมีห้องห้องประชุมไว้ห้องนึงดิฉันจะทำให้มีห้องประชุมด้วยที่ตรงคาเฟ่นะคะ ห้องประชุมก็คือห้องที่แบบไว้สำหรับแบบคุยงานนี่แหละเผื่อถ้าใครเขามาพบคุยธุรกิจคุยนู่นคุยนี่เราก็จะรับที่ตรงคาเฟ่เลย สบายก็อยู่ตรงนู้นเลย ตรงนี้ก็ให้ให้พ่อให้แม่แล้วก็ให้ดิฉันก็อยู่แบบ private ไป เป็นพื้นที่ดิฉันวางผังไว้หมดแล้ว ตอนนี้แค่หาเงินอย่างเดียวเดี๋ยวเราหาเงินอย่างเดียว ขอแค่หาเงินอย่างเดียวค่ะตอนนี้ อิฐแดงแน่นหนาทนทานไปทุกคนจะพาขึ้นไปเที่ยวข้างบน ตอนนี้ใช้บันไดลิงไปก่อน อันนี้ไม่ใช่บันไดบ้านนะคะเดี๋ยวทุกคนจะว่าแพรรี่บันไดอยู่อย่างนี้เลยเหรอไม่ใช่ค่ะ อันนี้บันไดอยู่ตรงนู้น อันนี้เป็นบันไดลิงที่แบบช่างเขาลงทุนสร้างให้ดิฉันโดยเฉพาะ ไม่ได้มีใครมาบันไดขึ้นหน้าบ้านอย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่นะคะ อันนี้มันเป็นบันไดลิงที่ช่างเขาสร้างให้ดิฉันโดยเฉพาะบันไดส่วนตัวสำหรับตรวจงาน ช่างน่ารักปะล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาออกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะทำบันไดตรงนู้นแล้ว เดี๋ยวเขาจะทำบันไดแล้วค่ะเดี๋ยวเขาจะเอาตรงนี้ออกแล้ว เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกแล้ว เดี๋ยวเอาบันไดตรงนี้ออกแล้ว ช่างเขาทำให้ เมื่อวานพี่วันลบส่งอันนี้มาให้ดูละ เมื่อวานจับดี เมื่อวานพี่วันลบเขาส่ง ไอ้นี้มาให้ดูละแผ่นแผ่นเก็บเสียง นี่อันนี้จะเป็นชั้นสองค่ะ ก็ถ้าบ้านใหม่เสร็จก็คิดว่าตัวเองก็คงจะอยู่ ข้างบนเยอะหน่อย เพราะว่าข้างบนมีห้องทำงานส่วนตัวตรงนี้ ตรงนี้เป็นห้องทำงานส่วนตัวค่ะ ตรงนี้ ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะอยู่ข้างบน น่าคิดว่าน่าจะใช้เวลาอยู่ข้างบนซะส่วนใหญ่ นะคะ ลงไปข้างล่างทีก็ตอนไปไปทานข้าว พาชมทุกวันแหละค่ะทุกคน พาชมทุกวัน ดูสูง ก็สูงนะคะทุกคน นี่ ไม่ต่ำนะ นี่ ไม่ได้ต่ำนะ ไม่ต่ำนะ นู่น เนี่ยก็เห็นยอดเขาได้อะไม่ต่ำนะ พาโนรามาเลย สามร้อยหกสิบองศาเห็นหมดเลย ไม่ต่ำเด้อ ไม่ต่ำนะ นี่ ปกติตรงเนี้ยถ้าพระอาทิตย์ตกดินนะ ถ้ามันแบบไม่ได้แบบ ไม่แบบไม่ไม่แบบมืดๆอ่ะ สวยตรงเนี้ยจะสวย รับลมดี รับลมดี เนี่ยตรงเนี้ยที่ว่าเป็นบันได เดี๋ยวก็จะทำบันไดขึ้นแล้ว นั่นมาแล้ว อะไร เรื่อง